ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับนี่เลยครับผม Samsung Galaxy Note 10 Plus ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่ามาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับว่าเจ้า Samsung Galaxy Note 10 Plus ณปลายปี 2021 เนี่ยเขายังน่าซื้อมาใช้งานไหมตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังน่าสนใจไหมนะครับกับเจ้า Samsung Galaxy Note 10 Plus เพราะว่าในปีนี้นะครับปี 2021 เนี่ยตัวซีรีส์ Note ก็ไม่มีการเปิดตัวนะครับแต่ว่าเขาก็จะเปิดตัวในส่วนของตัว S21 Ultra ใช่ไหมครับที่สามารถใช้ปากกาได้แต่ว่ามันเป็นปากกาแยกเนาะแล้วก็ตัว Z Fold 3 ใช่ไหมครับที่สามารถใช้ปากกาได้แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนซีรีส์ Note ใช่ไหมครับไม่เหมือนที่แบบเฮ้ยเก็บปากกาตรงนี้แล้วเอามาเขียนแล้วก็ราคาตัว Z Fold 3 เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับดังนั้นในปีนี้เจ้า Samsung Galaxy ที่เป็นซีรีส์ Note เนี่ยก็ไม่มีการเปิดตัวนะครับถ้าเป็นตัวล่าสุดก็จะเป็นตัว Note 20 แล้วก็ Note 20 Ultra ใช่ไหมครับดังนั้นผมเชื่อเลยครับว่าคนที่ชอบใช้ปากกาก็คงมองหาสมาร์ทโฟนที่แบบเอามาไว้ใช้งานถ้าจะเอาตัว Note 20 Note 20 Ultra ไปบางคนอาจจะไม่ชอบตัวโมดูลกล้องข้างหลังที่มันใหญ่ๆหรือว่าตัวเครื่องที่มันใหญ่มันหนาเกินไปเนาะเผื่อบางคนแบบมาเห็นสเปคเจ้า Note 10 Plus แล้วก็มาเห็นตัวเครื่อง Note 10 Plus เผื่อบางคนที่แบบสนใจอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ Samsung Galaxy Note 10 Plus นะครับก็ตัวนี้เปิดตัวมาได้โอ้โหน่าจะ2ปีกว่าแล้วนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยได้ไปงานเปิดตัวตอนนั้นอยู่นะครับก็จำได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ตัวเครื่องเนี่ยบางสวยมากๆแล้วก็ให้สเปคมานี่แบบนะแล้วก็ในเรื่องตัวเฉดสีของเขานะครับสีที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นตัวสี Aura Gold นะครับจะเป็นสีที่มันสะท้อนนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมติดฟิล์มด้านนะครับไว้เนาะเพื่อแบบว่าเวลาจับเวลาสัมผัสเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ ก็ช่วยได้ครับช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยถ้าเราแบบปล่อยล้นๆแบบนี้นะครับโดนนิดโดนหน่อยเนี่ยก็เป็นรอยนิ้วมือนะครับตัวเครื่องนะครับตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความบางมีความสวยครับน้ำหนักเบามากๆแล้วก็ตัวโมดูลกล้องเนี่ยก็ยังเป็นรูปลักษณ์แบบเก่าอยู่นะครับก็คือกล้องแนวตั้งเนาะแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยให้มา4เลนเลยนะครับความละเอียดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยตัวกล้องก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับผมก็ความละเอียดแบบไม่ได้หนีไม่ได้ทิ้งห่างมือถือที่ขายในยุคปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับดีไซน์ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับตำแหน่งของตัวปุ่มเนี่ยจะ แปลกหน่อยนะครับก็คือเขาจะย้ายมาไว้ฝั่งซ้ายมือเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกนะครับผมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยแล้วก็จะตัดพอร์ตเชื่อมต่อตัวแจ็ค 3.5 ออกไปนะครับจะเป็นตัว USB Type C อย่างเดียวเลยลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับปากกาจะอยู่ตำแหน่งฝั่งนี้เนาะก็ เป็นแบบกดเด้งเหมือนเดิมนะครับตัวปากกาเนี่ยก็อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะครับในส่วนของตัวฟีเจอร์ของเขา ก็เพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวจอที่เปลี่ยนจากจอเป็น Infinity ธรรมดามาเป็น Infinity O Display นะครับก็คือเป็นกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งกล้องที่ผมมองว่าการเพิ่มสัดส่วนหน้าจอที่มันโอเคที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าปกติก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นตัวจอติ่งใช่ไหมครับติ่งหยดน้ำนะครับมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่แต่พอมาเป็น เฮ้ยกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้แล้วมันแบบมันโอเคครับเวลาเราใช้งานเวลาเราเสพคอนเทนต์เล่นเกมดู YouTube อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่โอเคมากๆเลยนะครับดีไซน์โดยรวมผมยังถือว่าโอเคนะไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่นะครับน้ำหนักกำลังพอดีมือ dimension ในการถือการหยิบจับการใช้งานเนี่ยตัว Samsung เขาออกแบบมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวสเปคของเขานะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้วนะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็ในยุคปัจจุบันโอเคครับใช้ได้เลยเนาะเพราะว่าหลายๆแบรนด์ก็ขายมือถือในหน้าจอขนาดนี้นะครับสำหรับตัวเรือธงอย่างเช่นตัว Note 20 Ultra 5G ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ประมาณ 6.9 นะครับหน้าจอมันไม่ต่างกันมากนะครับไซส์ไม่ต่างกันมากแต่ว่าตัว Note 20 Ultra 5G เนี่ยโอ้โหเครื่องใหญ่กว่ามากเลยนะครับน้ำหนักเยอะกว่ามากจริงๆเวลาผมมาจับเจ้า Note 10 Plus เนี่ยผมก็ยังรู้สึกชอบ feeling ในการถือการหยิบจับเจ้า Note 10 Plus อยู่นะครับก็ตัวจอขนาด 6.8 นิ้วนะครับตัว หน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวจอ Dynamic Amoled นะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว WQHD Plus เลยนะครับแต่ว่าผมปรับไว้แค่ Full HD ก็เพียงพอแล้วเนาะ และก็ในส่วนของตัว ไอ้นี่ของเขานะครับตัว refresh rate เนี่ยก็ยังไม่มีให้ปรับได้เนาะเพราะว่าณช่วงเวลาที่เขาเปิดตัวมานะครับมือถือเขายังไม่ได้แข่งขันกันในเรื่องตัว refresh rate นะครับก็จะได้อยู่ที่ 60 เนาะ การใช้งานก็โอเคครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างไรความละเอียดเราปรับได้นะครับ WQHD Plus นะครับ Full HD แล้วก็ HD Plus ผมก็เลือกเป็น Full HD Plus ก็โอเคเป็นไซส์มาตรฐานแล้วล่ะครับเป็นค่ามาตรฐานของเขานะครับ ในส่วนตัวจอการแสดงผลนะครับเนียนตาสบายตาสีสันก็ยังคงความสดใสความสวยงามอยู่นะครับใช้งานมา ก็ร่วมๆเกือบจะ2ปีแล้วนะครับตัวจอเนี่ยก็ยังไม่ได้เจออาการ burn นะครับเพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังไม่ได้แบบว่า ไปเปลี่ยนไปเคลมหน้าจอเนาะเพราะว่าไม่ไปแล้วมันไม่เจออาการนะครับเขาก็เลยไม่เคลียร์ให้ก็คือก็ยังใช้งานได้โอเคครับยังไม่เจออาการ burn หรือว่าจอสีเพี้ยนแต่อย่างใดเลยครับสำหรับการใช้งานที่ผ่านมาเนาะ ในส่วนตัว feeling ในการ touch ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวจอเนี่ยสิ่งที่ผมใช้มาผมมีปัญหาอยู่อย่างเดียวเลยนะก็เป็นปัญหาต่อเนื่องเลยอันนี้เป็นปัญหาสำหรับตัวผมเองนะครับก็คือจอโค้งครับเวลาจะหาฟิล์มติดเนี่ยโอ้โห หาติดยากมากๆครับตอนนี้เนี่ยผมติดเป็นตัว hydrogel อยู่นะครับก็ไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าก็ต้องติดไว้เพื่อแบบว่าปกป้องรอยปกป้องหน้าจอของเราเนาะก็คือ เวลามองดูแบบนี้แล้วมันไม่ได้มีความสวยงามเลยนะครับฟิล์มของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเป็นคลื่นโอ้ไม่สวยเลยครับสำหรับตัวฟิล์ม hydrogel ผมชอบตัว feeling ในตัวฟิล์มกระจกมากกว่าแต่ว่าพอติดฟิล์มกระจกมาแล้วที่เป็นแบบกาวเต็มนะครับมัน จะแตกง่ายครับแล้วราคาค่อนข้างสูงด้วยมันแตกง่ายแล้วก็มันแพงด้วยนะครับแต่พอมาติด hydrogel ก็โอเคมันเป็นฟิล์มพลาสติกก็ใช้ได้ครับแต่ว่าเวลาตรงขอบเนี่ยมันก็จะมีแบบฝุ่นเข้านิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของตัวฟิล์มติดหน้าจอเนาะเพราะว่าเป็นจอโค้งมันสวยมันงามก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาหาฟิล์มนี่ติดยากมากๆเลยนะครับตัว Note 20 Ultra ผมก็เหมือนกันครับใช้ฟิล์มที่แปะมาจากโรงงานพอเป็นรอยแล้วก็ไปเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยครับหาฟิล์มติดยากมากเฮ้ยไม่ใช่หาฟิล์มติดง่ายอยู่ครับแต่ว่าหาที่ถูกอกถูกใจสำหรับตัวผมเนี่ยยากมากๆครับ ก็โอเคครับในส่วนตัวจอของเขาเนี่ยผมยังถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ feeling ในการ touch เนี่ยยังมีความลื่นไหล smooth ใช้งานได้ดีสีสันก็ไม่มีที่ติอยู่แล้วนะครับขอบจออะไรต่างๆก็เป็นมือถือที่มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับยังทันยุคทันสมัยอยู่เนาะ ก็โอเคในส่วนตัวชิปประมวลผลนะครับตัวประสิทธิภาพการใช้งานของเขาเนี่ย CPU ก็จะเป็นตัว Exynos นะครับ9825 ถือว่าเป็นตัวแรงอยู่แล้วครับใช้งานมาในปัจจุบันนะครับความลื่นไหลความ smooth นะครับการใช้งานตัวโซเชียลมีเดียต่างๆก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีครับเนี่ย touch ได้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดดีนะครับสลับไปมาระหว่างแอปก็ถือว่าโอเคครับ เนี่ยครับผมสลับไปมาระหว่างแอปถือว่าทำงานออกมาได้ดีอยู่แล้วเนาะก็ยังเป็นตัวแรงหายห่วงอยู่แล้วนะครับผม สำหรับตัว CPU ของเขานะครับใช้งานทั่วไปทำงานออกมาได้ดีหรือว่าจะเป็นทำงานในเรื่องตัวการตัดต่อวิดีโอนะครับเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยผมเคยเอามาแบบทำงานเป็นเครื่องหลักที่ผมเอาไว้ทำงานตัดต่อลงช่องนะครับก็ยังทำงานได้ดีเนาะตัว KineMaster ก็ยังตัดต่อได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนตัวแรมเนี่ยมาพร้อมกับแรม 12 จิกนะครับตัว ROM ก็จะมี 256 แล้วก็ 512 ให้เลือกนะครับสำหรับเครื่องที่ขายในไทยถ้าตัว ROM 256 กิกนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยเปิดมาที่ 37,900 เนาะแล้วก็ตัว ROM 512 กิกเนี่ยจะเปิดมาที่ 40,900 นะครับก็ถือว่าเป็นราคาตอนที่เปิดตัวตอนนั้นนะถามว่ามองว่าสูงไหมก็มองว่าสูงนะแต่พอมาเทียบกับมือถือที่ขายในปัจจุบันเนี่ยก็โอเคครับในปัจจุบันมันก็เพิ่มสูงขึ้นเนาะก็เนื่องด้วยอะไรล่ะเงินเฟ้อหรือเปล่าแล้วก็ชิปอะไรต่างๆมันแพงขึ้นเราก็ไม่ว่ากันครับเขาก็ปรับขึ้นนั่นแหละตามราคาเนาะ ก็โอเคมี2ขนาดให้เลือกนะครับมี256แล้วก็512นะครับผมสำหรับเจ้า Note 10 Plus ที่ขายในไทยเนาะ แล้วก็ตัวกล้องของเขานะครับกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นความละเอียด10ล้านนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f2.2 ก็ค่ารูรับแสงอาจจะไม่ได้แบบกว้างมากนะครับอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้น f2.0 f1.9 นะครับเพราะว่าตัวพื้นที่ กล้องหน้าจอเนี่ยเขาจะทำให้มันเล็กๆเนาะมันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับแต่ตัวผมเองแล้วผมมองว่ามันก็โอเคครับมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วมันเป็นไซส์ที่แบบโอเคตำแหน่งที่โอเคมากๆครับ ในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับตัวกล้องหลังของเขาโมดูลกล้องก็บางเบาสวยงามดีครับตัวโมดูลกล้องแบบนี้เนี่ยดูดีมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้แบบโผล่มามากใส่เคสไปก็ปกป้องตัวเลนส์ได้อย่างเงี้ยครับ ก็มาพร้อมกับด้านบนนะครับจะเป็นตัวเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f2.2 นะครับมุมมองการรับภาพอยู่ที่ 45 องศาเป็นเลนส์ tele นะครับแต่ว่าค่ารูรับแสงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับอย่างนั้นเวลาเราถ่ายในที่แสงน้อยๆเนี่ยก็จะเก็บแสงได้ดีเนาะแล้วก็เลนส์ wide ครับหรือว่าเลนส์หลักเลนส์ normal นะครับความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f1.5 แล้วก็ f2.4 นะครับแปรผันตามตัวสภาพแสงเนาะมุมมองการรับภาพอยู่ที่ 75 องศานะครับแล้วก็เลนส์ตัวที่3ครับเป็นตัว Ultra Wide ครับตัวนี้เนี่ยจะให้มาเยอะกว่าเพื่อนเลยความละเอียด 16 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f2.1 ครับก็ให้ค่ารูรับแสงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มุมมองการรับภาพอยู่ที่ 123 องศา จะเห็นได้ว่าตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับผมค่อนข้างชอบตัว Note 10 Plus มากๆเลย เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายภาพมุมกว้าง เวลาเราถ่ายออกมาแล้วความละเอียดในระดับนี้เนี่ยเวลาเราซูมดูครับมันก็ยังเห็นรายละเอียด เวลาจะ crop เวลาเราจะตัดตรงส่วนนั้นตรงนี้มาใช้งานมันก็ยังคงมีรายละเอียดที่ให้เราใช้งานได้นะครับความละเอียด 16 ล้านเนาะแล้วก็ตัวที่ 4 นะครับเป็นเลนส์ TOF ครับเป็นตัวเลนส์ Depth Vision เนาะเอาไว้แบบวัดระยะความชัดลึกชัดตื้นนะครับเป็นแบบ 3 มิติอย่างเงี้ยครับผมเป็นเลนส์ TOF เป็นแบบ Depth Vision นะครับผมก็จะเป็นกล้องหลัง 4 เลนส์นะครับมีแฟลช LED เนาะ โอเคครับในส่วนของตัวเลนส์ของเขาก็มีมาให้ใช้งานครบเลยนะครับสำหรับการใช้งานตัว UI ก็เป็นตัว UI เวอร์ชันล่าสุดนะครับเป็นตัว One UI เวอร์ชัน3.1 แล้วก็เป็น Android 11 นะครับก็มี Single Take ครับผม มีภาพถ่ายมีวิดีโอแล้วก็มีโหมดอื่นๆนะครับมีมาให้ใช้งานครบเลยนะครับมี AR Doodle มีโหมด Pro Panorama มีอาหารกลางคืน Portrait Portrait Video โหมด Pro Video นะครับก็มีมาแบบใช้งานได้ครบเลยนะครับในส่วนตัว โหมดการใช้งานของเขาสำหรับการถ่ายภาพนะครับใช้งานมาเป็นยังไงบ้างนี่ผมถ่ายภาพมุมกว้างนะครับตัวแสงสีสันต่างๆเนี่ยโอ้โหเก็บได้แบบดีมากๆครับยังเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ ผมชอบในการถ่ายภาพนะก็คือมันภาพมุมกว้างถ่ายภาพได้กว้างแล้วก็รายละเอียดซูมดูนะครับก็เนี่ยครับชัดเจนดีครับผม เอาไว้ถ่ายวิวเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการถ่ายภาพถ่ายอาหารก็สีสันแน่นอนครับสดใสอยู่แล้วเนาะนี่ครับโอ้โหดูได้แบบชัดเจนเลยนะครับ ถ่ายแบบนี้ ครับผม ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัวการถ่ายภาพเนาะก็ยังใช้งานได้ดีแล้วก็ครบนะครับณปี 2021 แล้วก็ในปีต่อๆไปเนี่ยผมว่าก็ยังใช้ได้นะครับในเรื่องตัวกล้องเนาะก็ยังไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับงานวิดีโองานคอนเทนต์ก็ ทำออกมาได้โอเคอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้งานเครื่องนี้เนี่ยมาเป็นเครื่องหลักก่อนหน้านี้นะครับเอาไว้ถ่ายวิดีโอลงช่องเนาะก็ ตัว 4K 60 fps ถ่ายได้นะครับผมเนี่ยตามนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะอัดสูงสุดได้แบบ 4K เลยเนาะในเรื่องตัวความละเอียดของเขานะครับก็เหลือเฟือครับผมในเรื่องการใช้งานเวลาถ่ายมาแล้วในที่กลางแจ้งครับมีความร้อนไหมถ่ายวิดีโอนะครับผมเจอนะครับเวลาถ่ายในที่กลางแจ้งเนี่ยความร้อนมีนะแต่ว่าเวลาเราถ่ายไปแล้วครับตัวเครื่องเขาไม่ได้บังคับปิดบังคับหยุดนะครับแต่ว่าพอมาเป็นในเจ้า Note 20 Ultra 5G ก็เจอแบบว่าบังคับไม่ให้เราเปิดกล้องนะครับในเจ้า Note 20 Ultra 5G เจอประมาณครั้ง2ครั้งเนี่ยครับก็แต่ว่าเจ้า Note 10 Plus เนี่ยไม่เจอเนาะก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องการจัดการแล้วก็ตัวระบายความร้อนเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ก็โอเคในส่วนตัวกล้องใช้งานได้ครบครับก็ไม่มีที่ติอะไรเลยนะครับถ้าพูดถึงในปี 2021 ยังใช้งานได้ดีไหมก็ยังใช้งานได้ดีนะครับในส่วนตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับขนาด 4,300 มิลลิแอมป์ครับผมรองรับชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์แล้วก็ตัวหัวชาร์จที่แถมมาเนี่ยจะเป็นตัว 25 วัตต์เนาะจะเป็นตัว Type C to Type C นะครับผมก็โอเคชาร์จถามว่าเราต้องซื้อ 45 วัตต์มาไหมผมว่า 25 วัตต์ก็เพียงพอนะครับก็ชาร์จได้เร็วเลยถ้าเราเสียบชาร์จตัว 15 วัตต์เนี่ยมันจะเป็นชาร์จด่วนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรา เสียบตัว 25 วัตต์เนี่ยจะเป็นด่วนพิเศษมันก็จะเพิ่มความเร็วมาให้อีกนะครับปื๊ดแป๊บเดียวเต็มครับไม่ต้องรอนานเนาะการใช้งานนะครับตัวแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมก็โอเคครับใช้งานได้ทั้งวันเพียงพอและก็ยังเหลืออยู่นะครับผมยังไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันน้อยจนเกินไปมันหมดเร็วจนเกินไปนะครับก็ใช้งานทั้งวันยังได้อยู่นะครับผมสำหรับตัวแบตเตอรี่ของเขาเนาะก็โอเคครับ ในส่วนของตัวเวอร์ชันนะครับผมตัว One UI เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชัน3.1 เนาะแล้วก็ตัวเวอร์ชัน Android เนี่ยเป็น Android 11 นะครับผมก็อัพได้มาเป็นล่าสุดนะครับก็ถือว่า Samsung เนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งขว้างนะครับก็ข้อดีก็เป็นอย่างนี้แหละครับคนที่ใช้แบรนด์ Samsung ถ้าไม่มีในเรื่องตัวเวอร์ชันใหม่ที่แบบให้อัพแบบข้ามเวอร์ชันใหญ่ๆเลยเขาก็จะมีในเรื่องตัว patch ความปลอดภัยนะครับที่ปล่อยมาให้เราแบบอัพได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัว Samsung เนาะก็ถือว่าเขาดูแลลูกค้าดีนะครับผมโอเคครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Note 10 Plus นะครับณปลายปี 2021 เนี่ยยังน่าซื้อมาใช้งานไหมถ้าคนใช้งานทั่วไปนะครับก็ยังน่าซื้อมาใช้งานเนาะเพราะว่าตัวเครื่องคนที่ชอบใช้ปากกาตัวปากกานะครับฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ามีเยอะเลยนะครับในเรื่องการสั่งงานโดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวแรงกดเนี่ยก็กดได้แบบละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนตัวปากกาเขาเนาะสำหรับตัวผมเองแล้วผมเอามาใช้งานแค่แบบเฮ้ยเอามาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับจับตรงนู้นตรงนี้ไปวางตรงนั้นนะครับมันจะสะดวกกว่านิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ชอบปากกาเนาะใช้งานปากกานะครับแล้วแบบอยากเก็บไว้ในตัวเครื่องเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่น่าสนใจถ้าในปี 2021 เขายังน่าใช้งานไหมคนใช้งานทั่วไปนะครับอยากใช้งานปากกาก็ยังน่าใช้งานนะครับส่วนคนที่แบบต้องการสเปคแรงๆหนักๆเอามาไว้เล่นเกมจ๋าๆเลยผมว่าอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยปากกาตัดโน่นเขียนนั่นวาดนี่อะไรประมาณนี้ครับผมในส่วนตัวกล้องนะครับตัวกล้องเนี่ยยังใช้งานได้ดีครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับตัวแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมใช้งานก็โอเคครับยังเพียงพอเนาะ ก็โอเคครับมีประมาณนี้นะในส่วนของตัวจอความคมชัดรายละเอียดเนี่ยแน่นอนครับชัดเจนดีอยู่แล้วแต่ว่าจะตกไปในเรื่องตัว refresh rate เนาะเพราะว่าตัว refresh rate ของเขาเนี่ยก็ยังเป็น refresh rate ที่แบบเป็นจอธรรมดาอยู่ครับ60 Hz เนาะโอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Note 10 Plus ครับผมถามว่ายังน่าซื้อใช้งานไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมก็มองว่าอยู่ที่ราคาที่เราเจอด้วยเนาะเพราะว่าถ้ามือหนึ่งเนี่ยน่าจะหาไม่ได้แล้วล่ะถ้าหาได้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องค้างสต็อกก็ต้องดูดีๆแล้วกันนะครับส่วนมือ2ก็อยู่ในเรทราคา 9,000 10,000 10,000 นิดๆประมาณนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ชอบปากกาก็ดูสภาพสวยๆเอาแล้วกันเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ผมมาเล่ามาแชร์ข้อมูลมาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่หาสมาร์ทโฟนหรือว่าชอบซีรีส์โน้ตเอามาไว้ใช้งานนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ